สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter นะครับ ในเมื่อวานนะครับก็มีรถคันใหม่เข้ามาก็คือ รถคันนี้เลยนะครับผม เป็นรถสายฟรีที่บอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆ แล้วก็ในโตก็สวยด้วยนะครับ มัน มันเหมือนเป็นแบบ ภาพวาดเป็นเนาะ ก็คือกิจกรรมก็วาดภาพให้เสร็จเพื่อรับรถถาวรเลยนะครับ กิจกรรมก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ก็คือให้เรานะทำภารกิจตรงนี้ให้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ภารกิจ ก็เก็บภารกิจแล้วก็ รับมาแล้วก็เอาไปสุ่มตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ จนกว่ามันจะครบหมดเลยแล้วเราก็จะได้รถคันนี้ถาวรนะครับ ก็จะมี เร่งการสุ่มเลยนะ ก็จะใช้เพชรในการซื้อนะครับ ก็จะต้องเติมเงินนะครับ ก็สูงสุด ยี่สิบ ได้ ยี่สิบ อันนะครับ ยี่สิบ ชิ้น ก็ สองพัน เพชร ก็ถือว่า ถ้าใครอยากได้ถาวรเร็วๆก็ สุ่มซื้อได้เลยครับผม แต่ผมสายฟรีนะ ก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปสุ่มตรงนี้เอาเนาะ ก็ได้ถาวรเหมือนกัน แต่ต้องขยันเล่นนิดนึง ก็ถ้าใครจะเติมนะ ก็นี่เลย ตรงนี้เนาะ สามพัน ไดมอนด์ พันห้า ไดมอนด์ ก็ราคาประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงเนาะ ก็ แล้วก็ผมแนะนำว่าทำกิจกรรมเล่นดีกว่านะ ก็ได้ถาวรเหมือนกัน อยู่ดีแค่เราต้องขยันเล่นนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นในเกมกันดีกว่า เออ ผมลืมบอกว่าผมอัพรถยังไง ยังไงบ้างนะ ก็ไปดูที่ปรับแต่งแล้วก็เปิดใช้งานให้เรียบร้อย อันนี้ผมก็อัพเป็นสายกลางเนาะ บางคนก็อัพไม่เหมือนผมเนาะ ก็ ผมก็อัพสายนี้ เอาตามความชอบนะครับผม ก็คือชอบยังไงดูยังไงก็อัพไปเลยนะ นี่ เริ่มตั้งแต่ N Tank Turbo เนาะ แล้วก็เชื้อเพลิง ก็ประมาณนี้ฮะ ระบบ ล้อก็อย่างนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า เป็นลอสแอนเจลิส เพราะว่าไม่ถนัด โอเคนะ ด่าน ด่านสามดาวก็ ด่านนี้ก็พอเล่นได้อยู่นะ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควร คะแนนแฟชั่นผมอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะ สีไฟที่เปิดมาก็เป็นสีฟ้านะ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เราต้องเก็บในโตนะ เพื่อทำ ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ เห็นไหม ที่หนึ่งแล้ว ตรงนี้แบบกด อี ซี ยู ไปเลยนะ ออกโค้งไกลไปนิดนึง เฮ้ย พลาด ไม่เป็นไรเนาะ เราแก้ได้อยู่ กดในโตไปเลย โอ้ดีไปไปอีกแล้ว อี ซี ยู ตรงนี้ ไป ขณะนี้ผมก็กด อี ซี ยู ตรงเมื่อกี้เลยเนาะ ก็ไม่รู้จะกดตรงไหน ตรงที่แล้วก็น่าจะเหมาะที่สุดแล้ว เฮ้ย จะชน โอเค เฮ้ย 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย โอเค เล่นง่ายอยู่นะ เพราะว่า รถคันนี้เวลาที่ ไนโตรเต็มหลอดแล้ว มันจะได้ไนโตรเลยเนาะ แต่ว่ามันจะแบบไม่ทะลุหลอดเหมือนพวก เอส ไอ โอ อะไรพวกนี้นะ แต่สำหรับสายฟรีก็ถือว่าดีแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ เล่นง่ายแล้ว เรามาต่อกันในด่านที่สอง ขอแบนด่านเมื่อกี้ไปก่อน เพราะว่าเล่นไปแล้ว อยากเล่นด่านใหม่ๆบ้าง โอ้ ลอสแองเจลิส ด่านนี้ผมยังไม่ได้ซ้อมเลย แล้วก็คือแบบไม่ถนัดด่านนี้ด้วย ก็คือแบบ ชอบตกอ่ะ ชอบขับตกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ รถเราโกง รถสายฟรีเราโกงนะ รถฟรีไม่เฟี้ยวได้ไง รถก็เท่ รถทัวร์ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ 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 โอเค ไปเลย แซงมาได้หนึ่ง โอ้ย รถไหล รถไหล เออเนี่ยเนี่ยผมชอบตกตรงเนี้ย มันชอบพลาดตรงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรนะแก้ไม่หาย แต่ในตัวตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่รู้จะเลี้ยงบูธยังไงโอ้โหตกอีกแล้ว อี ซี ยู แล้วตรงนี้ คลิกเทิร์นอะเอ้ย บูทหลุดไม่เป็นไร แก้แก้เกมได้อยู่ โอ้เลี้ยงบูทไม่ติดอีก เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ นี่ ผมไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็เล่นลายนี้ไปก่อน โอเคเลี้ยงบูทได้โอ้ยชน โอเค เข้าเส้นชัย โอ้เก็บ new record ของผมเนาะ ห่างกันแค่วิเดียวเท่านั้น มาดูกันว่าใครจะเข้าเส้นชัยเอ้ย ใครจะเข้าเส้นชัยทันบ้างโอเค ก็ไม่มีนะ ก็บอกแล้วไงว่ารถมันโกง เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกด่านสุดท้ายแล้วกัน ด่านสุดท้ายจะได้เป็นด่านไหน โอเคได้เป็นด่านง่ายๆเลยเนาะสองดาวนั่นเอง ไม่มีด่านแบบใหม่ๆให้เลยเนาะในแรงค์เนี่ย มีแต่ด่านแบบเก่าๆนะ ก็อยากให้เอาด่านใหม่ๆเข้ามาบ้างเนาะ แบบสุ่มเจอแต่ด่านเก่าๆอะไรก็ไม่รู้ ก็คือเล่นแต่ด่านเดิมๆนะก็คือแบบ มันก็เบื่อนะ แรงสูงๆก็อาจจะมีด่านยากๆกว่านี้แหละ แต่ว่าผมยังแรงต่ำอยู่เลย โอเค เดี๋ยวต้องไปรีบรีบไต่แรงแล้ว แต่งตัวชุดชายชาติทหาร ตรงนี้ เก็บเป็นธงให้เต็ม ไปดูตรงนี้ โอ้เจอรถเหมือนกันอีก มาดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่ง โหแต่คันข้างหน้าขับเร็วมากเลย จะตามทันไหมเนี่ย ถ้าทันก็ต้องทันวะ ตอนนี้ตอนนี้ว่าไงตอนนี้ว่าไง มาดิคู่คู่กันแล้วมา มาสิมาสิ มาสิมาสิมา ใครจะเป็นที่หนึ่งนะ ขอเก็บเอ็นแทงก่อน ตรงนี้ พี ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู โอเคชนนิดนึงแต่แต่เรายังที่หนึ่งอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อี ซี ยู ตรงนี้ ให้เบรกไป ที่ที่สองตามหลังมาติดๆเลย แต่ฉันไม่ให้ที่หนึ่งแกให้ได้หรอกนะ นั่นเองทอง โอเคได้ที่หนึ่ง